ฝั่งตำรวจนะคะก็บอกว่าจำเป็นค่ะที่จะต้องบังคับใช้กฎหมาย เนื่องจากว่าผู้ชุมนุมนั้นมีการฝ่าฝืนการขออนุญาตจัดการชุมนุม คือพยายามที่จะเคลื่อนขบวนไปยังศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์จะไปยื่นหนังสือต่อผู้นำนะคะ ดังนั้นก็เลยมีการเผชิญหน้ากันเกิดขึ้น ส่วนสาเหตุที่ใช้กระสุนปืนยางนั้น อ้างว่ามีภาพของการทำร้ายเจ้าหน้าที่ มีการทำลายทรัพย์สินของทางราชการและความพยายามเผารถ ซึ่งอาจจะเป็นเหตุที่สืบเนื่องมาจากการเอาเตาอั้งโล่ไปเผาพริกเผาเกลือก็ได้นะคะ แต่ว่าการจับกุมตัวตอนนี้ตำรวจสรุปว่ามีผู้ชุมนุมถูกควบคุมตัวอยู่ ยี่สิบห้า คน คนที่บาดเจ็บมีตำรวจ ห้า ผู้บาดเจ็บ ห้า ค่ะ ผู้บาดเจ็บฝั่งผู้ชุมนุมอีก ห้า ค่ะ เป็นการเปิดเผยของพลตำรวจตรีอาชยนไกรทองในฐานะโฆษกกองอำนวยการร่วมรักษาความปลอดภัยและการจราจรการประชุมเอเปก ได้เปิดเผยผลสรุปถึงการประเมินสถานการณ์ชุมนุมเรียกร้องในช่วงการประชุม บอกว่ากลุ่มราษฎรหยุดเอเปก สองพันยี่สิบสอง ที่ปักหลักที่ลานคนเมือง มีการเคลื่อนตัวออกนอกพื้นที่การขออนุญาตชุมนุมมุ่งหน้าสู่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ระหว่างทางมีความพยายามฝ่าแนวกั้นของตำรวจบริเวณถนนดินสอจนเกิดการเผชิญหน้า เจ้าหน้าที่ใช้เครื่องเสียงประกาศเจรจาและแจ้งเตือนกลุ่มผู้ชุมนุม แต่ว่ากลุ่มผู้ชุมนุมไม่ยินยอม รวมทั้งปรากฏภาพความพยายามทำร้ายเจ้าหน้าที่ และทำให้รถยนต์ของทางการเสียหาย โฆษกกองอำนวยการร่วมระบุว่าล่าสุดมีตำรวจบาดเจ็บ ห้า นาย ส่วนผู้ชุมนุมและสื่อมวลชนแจ้งจำนวนผู้บาดเจ็บ ห้า คน ซึ่งที่สน.ทุ่งสองห้องที่เป็นจุดควบคุมตัวผู้ชุมนุมมาสอบสวนและดำเนินคดี ตอนนี้มีตำรวจควบคุมฝูงชนเข้าตรึงกำลังดูแลความเรียบร้อย เพราะเกรงว่าผู้ชุมนุมจะมากดดันให้ปล่อยตัว โดยล่าสุดมีรายงานว่านายรังสิมันต์โรม สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ไปติดตามการดำเนินคดีและเยี่ยมผู้ชุมนุมที่ถูกควบคุมตัวแล้วค่ะ